จ้า มื้อนี้พ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้ก็บ่เว้า ไกลเว้าฮอดน้องแอน อรดีของเฮาเหมือนเดิมละค่ะ พอดีเห็นน้องแอน อรดีของเฮาเนาะ โพสต์ซั่นเถาะ โพสต์เลยอยากเอามาเว้าสู่แฟนคลับ FC ฟังกันสู่คู่สู่คน เห็นน้องแอนโพสต์แล้วก็เนาะ โอ้ มันก็มีเรื่องราวที่ต้องให้เพิ่นโพสต์ ต้องให้เพิ่นเหนื่อยเนาะ มนุษย์เนาะ ธรรมดา คนเฮาแต่ละคนก็ต่างจิตต่างใจ ก็มีคนก็หลายรูปแบบเนาะ แบบว่าบางคนก็เว้าแบบหนึ่ง บางคนก็เว้าแบบหนึ่ง เห็นแต่ละคนแล้วก็คือน้องแอน แบบว่าเพิ่นก็ได้ยินคำเว้าคำคอมเมนต์เข้ามา บางคนก็คอมเมนต์มาแบบหนึ่ง บางคนก็คอมเมนต์มาแบบหนึ่ง ได้เบิ่งได้อ่านแล้วก็ลางทีก็เหนื่อยเนาะ มันก็เหนื่อย แต่เฮาได้ฟังนำ เฮาได้รู้นำนี่ เฮาก็ยังเหนื่อยแทนเนาะ บางครั้งเฮาก็เหนื่อยแทน บางเนาะ บ่ผิด บ่ไอ้นี่เนาะ บางคนก็รู้บ่จริงก็อยากเว้าอยากว่าไปสารพัดนั่นล่ะ หลายรูปหลายแบบ แตกต่างกันออกไป ก็ยังว่ามนุษย์เนาะ มนุษย์แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันจั่งซี้น่ะ พอดีน้องแอนเพิ่นก็โพสต์แบบว่าเหนื่อยซั่นเถาะ เหนื่อย เหนื่อยกับคอมเมนต์ว่าซั่นว่า คอมเมนต์ฉีดผิวทั้งวัน จะยัดเยียดให้ฉีดให้ได้ คนขาวจำเป็นต้องฉีดผิวทุกคนเหรอ โอ้ งงมากนะคะ ว่าซั่นเพิ่นว่า โอ้ยเนาะ น้องแอน อรดีนี่เพิ่นก็เป็นคนสวย คนน่ารัก คนขาวมาตั้งแต่น้อยเนาะ เห็นเพิ่นตั้งแต่รูปเพิ่นตั้งแต่น้อยๆแล้ว โอ้ย เพิ่นก็เป็นคนที่น่ารัก ขาวปอล่อน เด็กน้อยอิหยัง น่าฮัก น่าซังอีหลีเนาะ ในช่วงที่เพิ่นเป็นเด็กน้อยๆอยู่ เพิ่นก็ได้ไปเป็นดรัมเมเยอร์แหน่อิหยัง ทางโรงเรียนจับเพิ่นเป็นโต แต่งโตเป็นไอ้หลายๆ หลายๆรูปแบบ หลายๆอย่าง น้องแอน อรดีนี่ ที่ได้เบิ่งเพิ่นเด้อ เพิ่นก็ขาวมาตั้งแต่น้อยเด้ สังที่ว่าได้เห็นเนาะ ในภาพถ่ายของเพิ่นแต่น้อยๆ ในการที่แม่เพิ่นเก็บไว้ให้ หยังไว้ให้ เฮาก็ได้เบิ่งเนาะ เพิ่นเอามาลงเนี่ย น้องแอนเอามาโพสต์เนี่ย นี่ เอามาโพสต์ เพิ่นนี่ตาฮักอีหลี เป็นตาฮักตาแพงอีหลี เป็นตอนเป็นเด็กน้อยนี่ก็ยังน่าฮัก ยังแต่งโตแบบไปรำไปฟ้อน ไปเป็นดรัมเมเยอร์อิหยังของทางโรงเรียน เพิ่นก็สวย เพิ่นก็น่าฮักอีหลี ตอนเป็นเด็กน้อยนี่ก็น่าฮัก ที่ได้เห็นได้เบิ่งเนาะจ้ะ นี่ ใหญ่ขึ้นมาเนาะ เพิ่นก็สวยตามไอ้นี่ของเพิ่น นี่ล่ะ น้อยๆก็สวยอยู่แล้ว ใหญ่ขึ้นมาแฮ่งแต่สวยตื่ม ตอนเพิ่นไปอยู่อันหมอลำคณะอันระเบียบ ระเบียบแล้วเนาะ ถ้าจำบ่ผิดระเบียบประถมนี่ล่ะ เพิ่นก็ช่วงอายุ 16 ก็ยังน่าฮัก ยังขาวป่อนล่อน ยังสวย เพิ่นบ่จำเป็นต้องไปฉีดสีผิวดอกจ้า น้องแอน อรดีเนี่ย เพิ่นบ่ต้องจำเป็นไปฉีดสีผิว ใช้ครีมทาผิวธรรมดาก็สวยแล้วเนาะ สำหรับน้องแอน อรดีนี่ ข้อยเชื่ออยู่ว่าเพิ่นบ่จำเป็นต้องไปฉีด เพราะว่าเพิ่นสวยมาตั้งแต่เด็กน้อย เพิ่นงามมาแต่น้อยๆอยู่แล้ว นี่ ผิวพรรณเพิ่นดีมาตั้งแต่เด็กน้อย ตั้งแต่เด็กน้อยอีก ก็มาใหญ่ขึ้นมาก็มาใส่ครีมทาผงทาผิวแหน่ มันก็ย่อมขาวสวยเป็นเรื่องธรรมดา โอ้ย คนเพิ่นขาวอยู่แล้ว งามอยู่แล้ว บ่จำเป็นต้องไปฉีดดอก อันใดก็สิไปยัดเยียดว่าแต่เพิ่นฉีด เพิ่นฉีด บ่ทันได้ถามจากปากให้แน่ใจให้แน่นอนเลย กับเว้าว่าเพิ่นไปฉีดสี ฉีดผิวให้ขาวจั่งซั้นจั่งซี้ คนเฮามันต้องมาถามกันก่อนจ้า มาถามโลด น้องแอน อรดีเพิ่นตอบทุกอย่างนั่นล่ะ นี่ก็เห็นเพิ่นตอบให้แต่ละคนไปแล้วเด้อ บางนี่เพิ่นตอบคอมเมนต์ให้แต่ละคนไปแล้วว่าเพิ่นน่ะบ่ได้ฉีดสีผิว มันขาวธรรมชาติมาแต่ดั้งแต่เดิม แม่แตนแกก็บ่แม่นคนผิวดำเด้ ลาวก็บ่แม่นคนผิวดำปานใดเด้ เพิ่นก็รู้สึกว่าลาวก็สิขาวอยู่ ผู้พ่อเพิ่นก็ขาวอยู่เด้ ต้นแบบ ผู้ใดเถียงกันก็เซาซะ อย่าเถียงเถาะ มันเมื่อย น้องแอนเพิ่นบ่ได้ฉีดดอก เพิ่นขาวเพิ่นงามมาธรรมชาติของเพิ่นตั้งแต่เด็กน้อยจนใหญ่
มาจากครีมอาบน้ำ หนูจะบอกเลย เพราะว่าหนูผสมไว้แล้วเรียบร้อย
บางทีเราลืมทาผิวเนาะก็คือไม่ทาเนี่ยกินคนขี้เกียจทา
ใช่ นี่ นี่ ไม่ค่อยทาผิวแล้วแต่วัน
โอ้ย แต่ก่อนมาอยู่นำเพิ่นใหม่ๆเนี่ยเพิ่นจนแบบ
แต่อันเนี้ยคือมันดีขึ้น เพราะว่าครีมอาบน้ำ
บังคับให้ผมทา ตัวจริงบอสซอคือผิวดีทั้งคู่เลย อันนี้
เชื่อไหม ไม่ได้กินคอลลาเจน ไม่ได้กินคอลลาเจนใดๆ ไม่ได้ฉีดผิวด้วย
ครับ
แล้วจะมีคนมาถามว่า เอาใช้อะไรทำไมถึงขาวขึ้น ใช้อะไรทำไมถึงผิวดี กินแค่น้ำเปล่า กินแค่น้ำเปล่า ส่วนหนึ่งก็คือมาจากครีมอาบน้ำ หนูจะบอกเลย เพราะว่าหนูผสมไว้แล้วเรียบร้อย
บางทีเราลืมทาผิวเนาะก็คือไม่ทาเนี่ยกินคนขี้เกียจทา
ใช่ นี่ นี่ ไม่ค่อยทาผิวแล้วแต่วัน
โอ้ย แต่ก่อนมาอยู่นำเพิ่นใหม่ๆเนี่ยเพิ่นจนแบบ
แต่อันเนี้ยคือมันดีขึ้น เพราะว่าครีมอาบน้ำ
บังคับให้ผมทาผิวอ่ะ แต่ก่อนแอน อรดีที่มาอยู่แรกๆ บังคับให้ผมทาผิว ทามือ ทาตีน
หนูไม่ได้ใช้ครีมขาวอะไรเลยนะทุกคน
แล้วก็บอกเลย มันมีคนคอมเมนต์ในติ๊กต็อกบอกว่าแอน อรดีไปฉีดผิว ไม่ได้ฉีดครับ
ไม่ได้ฉีดสักที
ถามผมนี่คือเราไม่ได้ไปเจอครีม เราไม่ได้มีเวลาขนาดนั้น
เราเคยไปเข้าวิตามินอยู่สองครั้ง คือไปที่อะตอมแล้วก็ไปอีกราคาหนึ่ง อันนั้นคือวิตามิน
ตั้งแต่ก่อนแต่งงาน
วิตามินเพื่อร่างกายไหม
แล้วมีคนถามว่าแอน อรดีได้ใส่ถุงน่องหรือเปล่า ไม่ได้ใส่นะครับ ไม่ได้ใส่ มาเบิ่งเลย แต่ว่าหมู่เจ้าห้ามลูบ
พี่มาดู เออ แต่ว่าให้ลูบขาเด้อ แม่แม่จ๋า
เออ มาเบิ่งได้อยู่ แต่ว่าบ่ห้ามลูบ อันนี้คือแบบไม่รู้ว่าขาวมากขาวน้อยนะ แต่ว่าคือที่คนถามว่า
อ่ะ
ใส่ถุงน่องหรือเปล่า ไม่ได้ใส่นะครับ แล้วได้ฉีดผิวหรือเปล่า ไม่ได้ฉีด
ไม่ได้ฉีด
ไม่ได้ฉีดนะครับ ไม่ได้ฉีดกลูต้า ไม่ได้ฉีดอะไรใด ๆ เลย แม้กระทั่งหน้าพวกเราเนี่ย ไม่ได้เจอหมอมาเกือบปีแล้วครับ
ส่วนครีมบำรุงใช้ทั่วไป
ครับ
ครีมบำรุงผิวหนูก็ใช้ทั่วไป หลายๆ คนมาถามว่าพี่แอนใช้อะไร พี่ก็ใช้ทั่วไปเลย อันนี้ไม่ได้อุบอิบ คือเราบ่รู้ว่าสิตั๋วไปเฮ็ดหยังเนาะ เฮาก็ใช้ทั่วไป
ครับ
ซึ่งมันก็แล้วแต่ บางคนกินกลูต้า บางคนสรรหาครีมบำรุงผิว บางคนใส่ครีมทาผิว บางคนสครับผิว หลายๆ อย่างเนาะ มันก็มีส่วนหมดเลยค่ะ ทุกอย่างมันมีส่วนหมด แต่ว่าอย่างใดอย่างหนึ่งคือของเรา สินค้าของเราเนี่ย คือมันผสมวิตามิน วิตามิน
ตัวนี้วิตามิน
อยู่แล้ว ซี วิตามินซี
ตัวนี้นะครับ ก็ฉะนั้นแล้วนะครับ ใครอยากขาว อยากผิวเนียนนะครับ เฮ็ดให้รูขุมขนแบบกระชับ เฮ็ดให้ผิวดีนะฮะ เหมือนแอน อรดี เหมือนบอย ศิริชัย
แล้วหนูไม่ค่อยกินผลไม้ด้วยนะ
เออ แต่ผมกิน
หนูไม่ค่อยกินผลไม้แล้วผิวหนูยังอย่างเงี้ย ทุกคน
เห็นแล้วเนาะ
ตัวจริงบอส ทุกคน ผิวดีทั้งคู่เลย
ทุกคนได้ฟังจากปากน้องบอย ศิริชัย น้องแอน อรดีแล้วเนาะ ผู้ใดที่ว่าเถียงกันว่าน้องแอน อรดี น้องแอน อรดีเนี่ยฉีดสีผิวน่ะ ฟังซะเด้อ เพิ่นตอบให้ชัดเจนแล้ว เพิ่นบ่ฉีด เพิ่นบ่หยังดอก ธรรมชาติ ทาครีมธรรมชาติ ทาครีมทั่วไป ทาครีมทั่วไป อยากให้แฟนคลับ FC ได้เข้าใจได้เบิ่ง แล้วถุงน่องก็บ่ได้ใส่ นั่นล่ะ ผิวเพิ่นสวยเองอยู่แล้ว ผิวเพิ่นสวยงามธรรมชาติ บ่จำเป็นต้องไปฉีดสีผิว บ่จำเป็นต้องไปอิหยังทั้งสิ้นนะ เกี่ยวกับกินคอลลาเจน น้องแอนเพิ่นก็บ่ได้กินจั่งซี้นะ นี่ล่ะ มันเป็นคนเฮาเนาะ คนจะผิวสวย คนจะงาม มาเฮ็ดจั่งใดมันก็งามเนาะ เบิ่งจั่งใดมันก็งามอยู่ตลอดนั่นล่ะ นี่ล่ะ แฟนคลับ FC ทั้งหลายที่คอมเมนต์เข้ามาว่าเพิ่นฉีดจั่งซั้นจั่งซี้นั่น ก็ฟังซะ มื้อนี้ก็มาฟังคำตอบจากยายแสง อันที่ให้เพิ่นเว้าให้แฟนคลับ FC ได้ฟังแล้วนี่ล่ะ บางคนที่มีอคติแหน่ก็สิได้รู้ได้เห็นเนาะ เอา มื้อนี้ยายแสงก็มีข่าวสารมาเว้าสู่แฟนคลับ FC ฟังส่ำนี้นะ ผู้ใดชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้า สวัสดีจ้า